ลองจินตนาการถึงภาษาหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนแคปซูลเวลาในตัวเอง ตัวอักษรทุกตัวคำทุกคำเนี่ยเก็บประวัติศาสตร์ของผู้คนไว้เป็นพันปี แต่ในชั่วข้ามคืน ภาษาเดียวกันนั้นกลับตัดสินใจทิ้งประวัติศาสตร์ส่วนนั้นไป แล้วปฏิวัติตัวเองจนกลายเป็นเครื่องมือสื่อสารที่เที่ยงตรงตามเสียงพูดมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของภาษาลาวครับ ภาษาเพื่อนบ้านที่ดูเหมือนใกล้ แต่กลับซ่อนปรัชญาที่แตกต่างจากภาษาไทยอย่างสุดขั้ว จนน่าตั้งคำถามว่า อะไรทำไมพี่น้องที่เคยเดินมาด้วยกัน เลือกที่จะแยกไปคนละเส้นทาง
เป็นคำถามที่ใหญ่แล้วก็น่าค้นหามากเลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะไม่ได้แค่ดูว่าภาษาลาวกับไทยต่างกันยังไง แต่จะไปให้ลึกถึงแก่นเลยว่าทำไมถึงต่าง เป้าหมายของเราก็คือการชวนมองให้ลึกไปกว่านั้นค่ะ ว่าภาษาลาวไม่ใช่แค่ภาษาที่คนใช้พูดกัน แต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ที่ช่วยให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็การตัดสินใจครั้งใหญ่ทางการเมืองของภูมิภาคนี้ได้เลยทีเดียว
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่จุดที่ทุกคนคุ้นเคยที่สุดก่อนเลย ความรู้สึกว่าภาษาไทยกับลาวใกล้กันจนแทบจะเป็นภาษาเดียวกันเนี่ย ในทางวิชาการแล้วมันมีน้ำหนักแค่ไหนครับ เราเป็นแค่เพื่อนบ้านหรือเป็นครอบครัวเดียวกันเลย
เรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันที่เติบโตมาในบ้านคนละหลัง น่าจะเห็นภาพที่สุดค่ะ ในทางภาษาศาสตร์ ทั้งสองภาษาอยู่ในตระกูลภาษาไทกะได หรือคราได ซึ่งเป็นตระกูลที่ใหญ่มาก มีสมาชิกร่วมสายเลือดอีกเพียบเลยค่ะ ทั้งภาษาไทลื้อใน 12 ปันนา ไทใหญ่ในรัฐฉานของเมียนมา ไปจนถึงภาษาจ้วงในกวางซีของจีน
อืม
หลักฐานนี้มันก็ไปสอดรับกับการเดินทางครั้งใหญ่ของบรรพบุรุษชาวไทย ที่อพยพจากตอนใต้ของจีนลงมาตั้งรกรากในอุษาคเนย์เมื่อราว 2,000 ปีก่อน
การมีรากเหง้าร่วมกันนี่เองที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า mutual intelligibility หรือก็คือการที่คนพูดสองภาษาสามารถสื่อสารกันรู้เรื่องได้ แม้จะไม่เคยเรียนภาษาของอีกฝ่ายมาก่อน ซึ่งหลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ตรงตอนไปเที่ยวลาว
ใช่เลยค่ะ นักภาษาศาสตร์ประเมินว่าไทยกับลาวเข้าใจกันได้ประมาณ 70-80%เลยนะ
โอ้โห เยอะมากนะครับ
คำศัพท์พื้นฐานในชีวิตประจำวันอย่างพ่อแม่กินนอนไปมา เรายังใช้เหมือนกันเป๊ะ แต่เสน่ห์ของมันอยู่ที่ 20-30%ที่ต่างออกไปนี้แหละค่ะ อย่างเราบอกว่าอร่อย ทางลาวก็จะบอกว่าแซ่บ
ซึ่งตอนนี้คนไทยก็ยืมมาใช้กันจนติดปากแล้ว
ใช่ค่ะ หรืออย่างคำง่ายๆ ที่สะท้อนวัฒนธรรมได้ดีคือคำว่าขอบคุณ กับขอบใจ
ประเด็นนี้น่าสนใจในภาษาไทย ขอบใจจะใช้กับคนที่เด็กกว่าหรือสถานะเท่ากัน แต่ถ้าใช้กับผู้ใหญ่จะถือว่าไม่สุภาพ
แต่ในภาษาลาวขอบใจเป็นคำกลางที่ใช้ได้กับทุกคน ทุกสถานการณ์เลยค่ะ ตั้งแต่กษัตริย์จนถึงสามัญชน สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่อาจจะมีความเป็นกันเอง แล้วก็ลดทอนความเป็นทางการในภาษามากกว่า
พอพูดถึงสำเนียงขึ้นมา ก็ทำให้นึกถึงความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งเลย คือเรื่องของเสียง แม้คำศัพท์จะคล้ายกัน แต่พอได้ยินปุ๊บ เรารู้ได้ทันทีเลยว่า นี่คือสำเนียงลาว มันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมาก
นั่นคือลายเซ็นทางเสียงของแต่ละภาษาค่ะ ความแตกต่างหลักๆ มีอยู่สองส่วน 1 คือระบบวรรณยุกต์ ภาษาลาวมาตรฐานสำเนียงเวียงจันทน์จะมี 6 เสียง ในขณะที่ไทยมาตรฐานมี 5 เสียง
อ๋อ ต่างกันหนึ่งเสียง
ใช่ค่ะ การผันเสียงสูงต่ำที่แตกต่างกันเล็กน้อยนี่แหละค่ะ ที่สร้างเมโลดี้ของภาษาที่ไม่เหมือนกัน 2 คือลักษณะทางสัทศาสตร์ ซึ่งเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่าภาษาลาวฟังดูนุ่มนวลหรือม่วนหูกว่า
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนั้น มันเหมือนมีจังหวะจะโคนที่ผ่อนคลายกว่า ไม่ได้ฟังดูแข็งเท่าภาษาไทยกลาง อันนี้มันเป็นแค่ความรู้สึกหรือมีคำอธิบายจริง ๆ ครับ
มีคำอธิบายทางสัทศาสตร์จริง ๆ ค่ะ งานวิจัยพบว่าเสียงสระในภาษาลาวหลายคำมักจะมีความยาวกว่า หรือมีการลากเสียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับภาษาไทย
อือหือ
และการออกเสียงโดยรวมมีความก้องในลำคอมากกว่า ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนการดีดกีตาร์แล้วปล่อยให้เสียงมันกังวานค้างไว้นานกว่านิดหน่อย
อ๋อ พอเห็นภาพเลยครับ แต่จุดที่ผมคิดว่ามันน่าทึ่งแล้วก็แตกต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่ภาษาพูด แต่เป็นภาษาเขียน เพราะจากข้อมูลที่ได้มาเหมือนกับว่า ในอดีตสังคมลาวเคยมีโลกสองใบ ที่ใช้ตัวอักษรคนละชุดกันโดยสิ้นเชิง มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอครับ
เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ เป็นระบบอักษรคู่ขนานที่น่าทึ่งมาก มันแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเหมือนเรามีเสื้อผ้าสำหรับไปวัด กับเสื้อผ้าสำหรับไปทำงานที่แยกกันโดยสิ้นเชิงเลย โลกใบแรกคือโลกทางธรรม ใช้อักษรธรรมลาว หรือที่เรียกสั้นๆว่าตัวธรรม
แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าต้องเกี่ยวข้องกับศาสนาแน่ๆ หน้าตาของมันเป็นยังไงครับ เหมือนอักษรไทยไหม
ไม่เหมือนเลยค่ะ แต่จะไปคล้ายกับอักษรธรรมล้านนาทางภาคเหนือของไทยมากกว่า ลักษณะจะป้อมๆ มนๆ ดูขลังและศักดิ์สิทธิ์ อักษรธรรมลาวคือภาษาของบัณฑิตและพระสงฆ์ใช้สำหรับจารึกลงในใบลานเพื่อบันทึกคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ตำราโหราศาสตร์ ตำรายาหรือวรรณกรรมชั้นสูง
แปลว่าคนธรรมดาสมัยนั้นอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกหรอกค่ะ มันคือภาษาของปัญญาชนโดยแท้
โห ฟังดูเหมือนการใช้ภาษาละตินในยุคกลางของยุโรปเลย ที่เป็นภาษาของศาสนาจักรและวิชาการ คนทั่วไปก็ใช้ภาษาถิ่นของตัวเองไป แล้วแบบนี้ภาษาของโลกทางโลกสำหรับคนทั่วไปในลาวล่ะครับ เขาใช้อะไรเขียนกัน
นั่นคือโลกใบที่สองค่ะ เขาใช้อักษรลาว หรืออีกชื่อหนึ่งคืออักษรไทยน้อย ตัวอักษรนี้มีวิวัฒนาการมาในยุคไล่เลี่ยกับอักษรสุโขทัยของพ่อขุนรามคำแหงเลย และหน้าที่ของมันก็ตรงกันข้ามกับอักษรธรรมอย่างสิ้นเชิง คือใช้สำหรับเรื่องทางโลกล้วนๆ
ทางโลกล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึกของทางราชการ ร่างกฎหมาย สัญญาซื้อขาย หรือบันทึกเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆ และอักษรไทยน้อยเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นต้นแบบโดยตรงของอักษรลาวที่เราเห็นกันในปัจจุบัน
โอเค ภาพเริ่มชัดขึ้นแล้ว เรามีระบบ 2 มาตรฐานที่ซับซ้อน แต่พอเรามองมาที่อักษรลาวในปัจจุบัน มันกลับดูเรียบง่ายแล้วก็เป็นระบบเสียงมาก ไม่เหลือเค้าของความซับซ้อนแบบนั้นอยู่เลย เกิดอะไรขึ้นครับ ช่องว่างตรงนี้มันใหญ่มาก เหมือนมีหน้าประวัติศาสตร์ที่ขาดหายไปเลย
คำถามนั้นนำเราไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ภาษาลาวค่ะ นั่นคือการปฏิวัติภาษาครั้งมโหฬาร
การปฏิวัติภาษา
ใช่ค่ะ เกิดขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี พ.ศ. 2518 หรือ ค.ศ. 1975 เมื่อพรรคประชาชนปฏิวัติลาวขึ้นมามีอำนาจ รัฐบาลใหม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือการสร้างชาติให้เป็นหนึ่งเดียว และขจัดการไม่รู้หนังสือให้หมดไป เขาก็มองว่าระบบอักษรที่ซับซ้อน มีตัวอักษรซ้ำซ้อนเยอะแยะ เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนา
แต่การจะเปลี่ยนระบบการเขียนของทั้งประเทศนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ มันต้องใช้ความกล้าหาญทางการเมืองอย่างมหาศาล แล้วหลักการที่เขาใช้ในการปฏิรูปคืออะไรครับ
พวกเขาใช้หลักการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังแล้วก็เด็ดขาดมากค่ะ นั่นคือหลักเขียนตามเสียงอ่าน
เขียนตามเสียงอ่าน
ปรัชญาของมันคือ ระบบการเขียนต้องสะท้อนเสียงที่คนพูดจริง ๆ ให้ได้มากที่สุด อะไรที่เขียนแล้วไม่ออกเสียง หรือมีตัวอักษรหลายตัวที่ออกเสียงเหมือนกันโดยไม่จำเป็น ก็จะถูกตัดทิ้งหรือยุบรวมกันให้หมด เพื่อให้ภาษาง่ายต่อการเรียนรู้ที่สุดเลยนะ รุนแรงมากค่ะ การทำแบบนั้นมันเหมือนลบประวัติศาสตร์ของคำศัพท์ทิ้งไปเลยนี่ครับ
เป็นข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในตอนนั้นเลยค่ะ และนี่คือจุดที่ปรัชญาของลาวและไทยแยกทางกันอย่างชัดเจน ฝั่งลาวเลือกประสิทธิภาพเหนือสิ่งอื่นใด ลองดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับ กลุ่มพยัญชนะวัคคตะที่มาจากบาลีสันสกฤตอย่าง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ซึ่งในภาษาลาวก็ออกเสียงเป็นดอหรือทอเหมือนกันหมด ก็ถูกตัดทิ้งไปทั้งหมดเลย ให้เหลือแค่ตอเต่ากับทอทหารพอ
หมายความว่าคำที่เคยเขียนด้วยทอฐานหรือทอมณโฑ ก็จะเปลี่ยนมาใช้ตอเต่าหรือทอทหารแทนทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หรืออย่างนอเณรที่ออกเสียงเหมือนนอหนู ก็ถูกตัดทิ้ง เหลือไว้แค่นอหนูตัวเดียว
อืม
กลุ่มเสียงสอที่ในภาษาไทยมีทั้งสอศาลา สอฤๅษี สอเสือ ในภาษาลาวก็ถูกยุบรวมเหลือแค่สอเสือตัวเดียว และที่เด็ดขาดที่สุดคือ การยกเลิกการใช้ตัวการันต์ หรือที่ภาษาลาวเรียกว่า หมายกัน ทิ้งไปทั้งหมด โอ้
เพราะมันขัดกับหลักการเขียนตามเสียงอ่านอย่างรุนแรง
ไม่อยากจะเชื่อเลย ถ้าให้ลองเทียบกับภาษาไทยดูคำว่า ศึกษา ที่เราใช้สอศาลากับสอฤษีก็จะกลายเป็นศึกษาที่ใช้สอเสือล้วน
ถูกต้องค่ะ
ๆคำว่าประวัติศาสตร์ที่มีตัวการันต์ก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ แบบตรงๆเลยสินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ผลลัพธ์คือภาษาลาวกลายเป็นภาษาที่มีความเป็นระบบเสียงหรือโฟเนติกสูงมาก เรียนรู้ง่ายเขียนตามที่ได้ยินได้เลยแทบจะทันที ซึ่งมันก็ตอบโจทย์เป้าหมายของรัฐบาลในตอนนั้น ที่ต้องการให้ประชาชนอ่านออกเขียนได้โดยเร็วที่สุด
แต่ประสิทธิภาพที่ว่า มันต้องแลกมาด้วยความงามหรือความลึกซึ้งทางภาษาที่หายไปหรือเปล่าครับ อย่างการที่เราเห็นคำว่าภูมิศาสตร์ ในภาษาไทย เราจะรู้ได้ทันทีว่า ภูมิกับศาสตร์ มาจากบาลีสันสกฤต มันเชื่อมเราเข้ากับรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ใหญ่กว่า แต่ภูมิศาสตร์แบบลาว มันตัดขาดจากรากเดิมไปเลย
นั่นคือการแลกเปลี่ยนหรือ trade off ที่พวกเขาตัดสินใจเลือกค่ะ และนี่คือจุดที่สะท้อนปรัชญาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อาจจะเปรียบเทียบได้ว่า แนวทางของไทยเลือกเก็บหีบสมบัติทางประวัติศาสตร์เอาไว้ในตัวอักษร เรายอมรักษารูปศัพท์ดั้งเดิมเพื่อให้สืบค้นรากของคำได้ แม้ต้องแลกมาด้วยความซับซ้อนในการเรียนรู้
อืม
ในขณะที่ลาวเลือกประสิทธิภาพของเครื่องมือ เขามองว่าหน้าที่หลักของภาษาเขียนคือการสื่อสารในยุคปัจจุบันให้ง่าย และเร็วที่สุด ไม่ใช่การเป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์
เป็นปรัชญาที่แตกต่างกันเหมือนขาวกับดำเลยนะครับ พอเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ทุกวันนี้ภาษาลาวที่ผ่านการปฏิรูปมาแล้วเนี่ย มันยืนอยู่ตรงไหนบนแผนที่โลกกันแน่ สเกลของผู้ใช้ภาษานี่มันกว้างแค่ไหนครับ
นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่มักจะประเมินต่ำเกินไปมากค่ะ
เหรอครับ
ถ้าเรามองแค่ในประเทศลาวก็จะมีประชากรประมาณ7ล้าน5แสนคน แต่ตัวเลขที่น่าสนใจกว่านั้นอยู่ฝั่งไทยนี่แหละค่ะ เพราะภาษานี้เป็นภาษาแม่ของคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานอีกกว่า 20 ล้านคน
เบล 20 ล้านคน
ใช่ค่ะ
นั่นมันเกือบ 3 เท่าของประชากรในประเทศลาวทั้งประเทศเลยนะครับ ซึ่งถ้าพูดตามหลักภาษาศาสตร์สากล ภาษาอีสานก็ถูกจัดว่าเป็นสำเนียงถิ่นหนึ่งของภาษาลาว ไม่ใช่ภาษาไทยสำเนียงอีสานใช่ไหมครับ
ถูกต้องตามหลักภาษาศาสตร์สากลเลยค่ะ เพราะมีโครงสร้างไวยากรณ์ คลังคำศัพท์ แล้วก็ระบบเสียงที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับภาษาลาวอย่างชัดเจน ดังนั้นเมื่อรวมกันแล้ว ภาษาลาวคือภาษาที่มีผู้พูดเป็นภาษาแม่เกือบ 30 ล้านคน ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลย และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรายังต้องนับรวมชุมชนลาวพลัดถิ่น หรือลาวไดอาสปอราที่อพยพไปตั้งถิ่นฐานทั่วโลกหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วย
ชุมชนเหล่านี้น่าสนใจมากครับ พวกเขาไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง และยังรักษาภาษาของตัวเองไว้ได้เหนียวแน่นแค่ไหนในต่างแดน
ชุมชนใหญ่ ๆ จะอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย แล้วก็แคนาดาค่ะ เขามีความพยายามอย่างมากที่จะสืบทอดภาษาและวัฒนธรรม ให้คนรุ่นหลัง มีการตั้งวัดเป็นศูนย์กลางชุมชน มีโรงเรียนสอนภาษาลาวช่วงสุดสัปดาห์
อ๋อ ครับ
มีสื่อ สิ่งพิมพ์ วิทยุ หรือแม้กระทั่งช่อง YouTube ภาษาลาวที่ผลิตโดยคนรุ่นใหม่ในต่างแดน มันแสดงให้เห็นว่าภาษานี้ไม่ได้หยุดนิ่ง แต่ยังคงมีชีวิต แล้วก็ปรับตัวไปตามบริบทของโลกอยู่เสมอ
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วมุมมองเปลี่ยนไปเลยครับ ไม่ใช่ภาษาของคนกลุ่มเล็กๆ เลย แล้วในเชิงวิชาการล่ะครับ เอกสารโบราณที่เขียนด้วยอักษรธรรมหรืออักษรไทยน้อยที่รอดมาได้ มันมีความสำคัญแค่ไหน
ในแวดวงวิชาการตะวันตก โดยเฉพาะสาขามานุษยวิทยาและประวัติศาสตร์อุษาคเนย์ เอกสารเหล่านี้คือขุมทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ มันเป็นเหมือนจดหมายเหตุที่มีชีวิตจากอดีต ที่บันทึกมุมมองของคนในยุคนั้นจริง
ไม่ใช่แค่บันทึกของราชสำนัก
ใช่ค่ะ อย่างเช่น พื้นเวียง ซึ่งเป็นบันทึกกึ่งรำพัน บอกเล่าเรื่องราวการล่มสลายของกรุงเวียงจันทน์อย่างละเอียด หรือมหากาพย์เรื่องท้าวฮุ้งท้าวเจืองที่เป็นวรรณกรรมร่วมของกลุ่มชนชาติไท เล่าเรื่องวีรบุรุษโบราณที่สะท้อนสภาพสังคม การเมือง ความเชื่อของผู้คนในยุคนั้นได้สมบูรณ์มาก
การอ่านเอกสารพวกนี้ในภาษาดั้งเดิม ก็ทำให้นักวิชาการเข้าใจรากเหง้าของสังคมลุ่มแม่น้ำโขงได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยสิครับ
ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ
พอได้เจาะลึกแบบนี้ ภาพของภาษาลาวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย จากที่เรามองว่าเป็นแค่ภาษาเพื่อนบ้านที่คล้ายๆ เรา กลายเป็นภาษาที่มีประวัติศาสตร์สองชั้น มีจุดเปลี่ยนที่กล้าหาญทางการเมือง และมีสถานะที่สำคัญในฐานะบันทึกประวัติศาสตร์ของภูมิภาค นี่คือความหมายของพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่แท้จริง
ใช่เลยค่ะ เราได้เห็นการเดินทางอันยาวไกล ตั้งแต่รากเหง้าร่วมกัน ในตระกูลภาษาไทกะได มาถึงวิวัฒนาการของตัวเขียนที่ไม่เหมือนใคร การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ที่เลือกระหว่างรากเหง้ากับประสิทธิภาพ และสถานะบนเวทีโลกในปัจจุบัน จะเห็นได้เลยว่าภาษาลาวไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่คืออัตลักษณ์และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยลาว ที่ยังคงมีลมหายใจอยู่
การตัดสินใจปฏิรูปภาษาในปี 1975 ที่เลือกความเรียบง่ายและการสะกดตามเสียงจริง มันเป็นการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ เพราะว่าถึงตรงนี้มันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดไว้ให้กับเราทุกคน
ใช่ค่ะ และมันเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด หน้าที่ที่แท้จริงของระบบการเขียนคืออะไรกันแน่ มันควรจะทำหน้าที่เป็นหีบสมบัติ ที่เก็บรักษารากศัพท์และประวัติศาสตร์ของคำเอาไว้ เพื่อเชื่อมโยงเรากับอดีต แม้จะต้องแลกมาด้วยความซับซ้อน หรือมันควรจะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงสุด คมที่สุด และใช้งานง่ายที่สุดสำหรับผู้คนในยุคปัจจุบัน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
กรณีของภาษาลาวและภาษาไทยที่ยืนอยู่บนแผ่นดินใกล้กัน แต่เลือกเดินคนละเส้นทางอย่างสิ้นเชิงในเรื่องนี้ มันสะท้อนปรัชญาที่แตกต่างกัน และในยุคที่โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันแบบเนี้ย บางทีมันอาจจะชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับภาษาของเราเองเหมือนกันว่า ในอนาคตข้างหน้า ปรัชญาแบบไหนที่จะทำให้ภาษาของเราอยู่รอดและเติบโตได้ดีที่สุด